การถวายน้ำหิ้งพระ น้ำคือสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ ความเย็น และความเมตตา การถวายน้ำให้พระพุทธเจ้า หมายถึงการถวายความบริสุทธิ์ใจของเราแด่พระรัตนตรัย ไม่ใช่เพียงแค่เอาน้ำวางไว้บนหิ้ง แต่คือการสื่อสารด้วยพลังแห่งศรัทธา ในทางธรรมะ น้ำคือพลังแห่งชีวิต ในทางพลังบุญ น้ำคือสื่อกลางระหว่างจิตของเรากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเราถวายน้ำด้วยจิตที่สงบเย็น และมีความเคารพ พลังนั้นจะสะท้อนกลับมาเป็นความสงบในชีวิต ในพระธรรมท่านกล่าวไว้ว่า แม้ถวายของเพียงหยดน้ำ หากเราถวายด้วยจิตศรัทธา ย่อมเกิดบุญใหญ่ยิ่งกว่าถวายเงินถวายทอง ดังนั้น อย่าดูแคลนวิธีเล็กๆ นี้เลย เพราะน้ำบนหิ้งพระคือสะท้อนสิ่งในใจของเราอย่างแท้จริง ข้อที่ 1 อย่าถวายน้ำค้างคืน ใช้น้ำซ้ำ นี่คือข้อผิดพลาดอันดับหนึ่งของคนส่วนใหญ่ หลายคนวางน้ำถวายพระแล้วปล่อยค้างไว้หลายวัน บางคนเอาน้ำเดิมมาเติมใหม่ บางคนก็ไม่ล้างแก้วก่อนถวาย ท่านรู้ไหมครับว่า การทำแบบนี้เหมือนถวายน้ำอับโชค เพราะเมื่อเรานำน้ำไปถวายพระพุทธรูปนั้น เปรียบเสมือนศูนย์รวมพลังแห่งบุญ เมื่อน้ำถูกตั้งอยู่ตรงนั้น พลังศักดิ์สิทธิ์จะถ่ายเทลงในน้ำ แต่ถ้าเราปล่อยค้างไว้ข้ามวัน พลังบุญนั้นจะเริ่มนิ่ง และกลายเป็นพลังหยุดนิ่งในบ้าน ในทางจิตตะ บ้านที่มีพลังนิ่งมากเกินไป จะเกิดสภาพที่เรียกว่า พลังติดขัดทำให้คนในบ้านรู้สึกเหนื่อย ไม่มีแรงทำงาน เงินไม่หมุน โชคลาภไม่เข้ามา ดังนั้นควรเปลี่ยนน้ำทุกวัน และเมื่อเทน้ำนั้นออก อย่าเททิ้งในที่สกปรก เช่น ท่อระบายน้ำหรือส้วม ให้เทน้ำที่ถวายลงในต้นไม้หรือลงพื้นดินสะอาด เพื่อคืนพลังบุญสู่ธรรมชาติ จากนั้นล้างแก้วให้สะอาด แล้วค่อยใส่น้ำใหม่ถวายอีกครั้งทำด้วยใจระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์พร้อมอธิษฐานในใจว่า ข้าพเจ้าขอถวายเครื่องสักการะด้วยน้ำอันบริสุทธิ์ ขอให้พลังแห่งความเย็นและเมตตาของพระรัตนตรัย คุ้มครองข้าพเจ้าให้มีโชคลาภความร่มเย็น และความเจริญรุ่งเรือง เมื่อทำเช่นนี้ จิตคุณจะเย็นลง พลังในบ้านจะไหลเวียน สิ่งดีๆ จะเริ่มเข้ามาโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว ข้อที่ 2 น้ำที่ถวายต้องเป็นน้ำที่บริสุทธิ์จริง ๆ น้ำที่ถวายพระควรเป็นน้ำที่สะอาดที่สุด ไม่ควรใช้น้ำก๊อกที่มีกลิ่นคลอรีน หรือเก็บค้างไว้ในขวดนานๆ เพราะพลังบุญต้องอาศัยความบ